บอกเลยไม่
อ่า
ปิดเพลงก่อนค่ะโอเค
อันนั้นพี่ก็หลบหน่อยแยกไม่ออกเลย
โอเคไป
ว่านายหรือเจ้ากรรมนายเวรนาย
ไปสัตว์มึงแล้วเพื่อนกันออกไปก่อน
ผู้จัดการออกไปก่อนนะเขาไล่
เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
อะไรลูก
Better Together
3 2 1
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
อ่าใช่
อ่าฮะ
ก็เป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก
ครับผม
True และ
อ่าฮะ
dtac ค่ะ
เออเป็นอีเวนต์แรก
ใช่ครับผม ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
โปรเจกต์การควบรวมของ dtac แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่
ดูฮะ
ผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว True ทุกคนเลยครับผม
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่
สักพักหนึ่งแล้วเนอะ
อ่า
ไหมครับผู้จัดการใช่
เออ
ใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
ไล่ไปแล้วกูไล่ผู้จัดการออกไปแล้ว
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
การควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายอย่างเลยค่ะอย่างก็จะมีถ้าลูกค้าทรูก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็ยิ่งคูณ2ไปเมื่อมี dtac
ถูกต้อง
อืม
ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
ฟุตบอล
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกม
อ่า
Gaming Nation แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วยซึ่งผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
ค่ะ เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย EP เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมด5 episode ได้ดูกันหมดยังดูหมดกันยัง
ดูแล้วเมื่อกี
ไม่ดูพร้อมกันเลย
้ดูเมื่อกี้
เออครับ
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออสรุปคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
เออคำตอบคืออะไร
หลายคนบอกเอ๊ะมันคาใจวันนี้นอนไม่หลับละ
เราไม่ได้ดู EP สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
อ้าว
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
เอออ่ะจริงๆเนี่ยลองพูดใน dialogue เมื่อกี้ EP สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมา4 episode
อ่า
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะ
อ่า
อ่ามันยังไม่ชัดเจนไงฮะ
เอออ่ะแล้วคนตอบว่าอะไรเวลา
อ่า
ตอบไปว่าเนอะ
นะ
เออ
สั้นเชียว
<laughs> มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ EP ที่5เนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอ
อ่า จบแล้วเออแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมฮะ
เสียดายจัง
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ่า
เออหลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
ค่าอะไร
อะไรนะ
ค่า
นะครับ
ค่าเหนื่อย
เหนื่อย
ค่าเหนื่อย
ค่าตัวค่าตัว
ค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัว ค่าตัวค่าตัวอาจจะแบบ
หรอ
ใช่ ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวบ้างให้ได้ทำงานอีกเพียบเลยครับพวกเราทั้งคู่
อ่า หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
โปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะมันก็เดินอธิบายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
ปกป้องเหรอ
แรงมาก
ไม่ต้องพูดออกมา
เออมันก็ออกกล้อง
เป็นไงบ้างในการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆ5ตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็
อืม
อืม
สนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็สนุกสนาน
มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
นี่ชอบแกล้งสมมติว่าเป็นซีนไหนเฟิร์น
โอเค
หรอ
แบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันนะแล้วผมก็เซลฟี่หน้าเขาตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลย
เออ เออ
<laughs> หารูปหน้าลิงยิ้มขึ้นมา
เอารูปลิงไปใส่อะไรอย่างเงี้ยชอบแกล้ง
<laughs> แล้วก็ถ่าย
อ๋อ
ชอบแกล้ง
แกล้งขำๆครับ
กรรมตามสนองเรา
อุ้ยใจเย็น
ก็ทำมาเยอะประมาณนึง
เออ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่
คะ
สนุกดีค่ะ
เครียดไม่เครียดสนุกครับ
มีเขินไหมเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีอ่ะถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออแต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เออเพราะทำมาจากใจ เออเพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
จากบทนะ
เออ
อ่าแต่
จากบท
inner ก็คือได้เลย
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งทางจากบทแล้วก็จากใจครับ
แต่
อ่า
ผม
inner คือได้
inner ไหม
ฮะ
มาก
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้
อ่า
improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอดเงี้ย
อ่า
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
relate กับความรู้สึกไหมล่ะ
เออมันอย่างบท
เออ
มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็
เออ
สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็สนุกดี
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
บทมันดูกันสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5 episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับ
เรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
ก็
อ่า
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ถ่าย ก็ไปดูเอาเนี่ย EP แรก
อ๋อ
อ๋อจะเป็นซีนแบบนั้นเลยทำแบบเก๊กๆกันเนอะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
เออ
บ้านะ
เออ
บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเหรอ
อ่ะ อ่ะฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่าง
อ่ะฝากหน่อย สัญญาณชัดเจน
True และ dtac
สัญญาณดีแน่
ครับผมครับผมยังไงก็ฝาก True และ dtac นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดนะครับ
แล้วสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ dtac ทุกคนนะคะก็อยากให้มาใช้ True และ dtac กันเยอะๆนะคะ
อ่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อ่ะมาเรื่องคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยัง
ยังเฟิร์น
มีเรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่องส่วนตัว
เลย โอเคโอเค
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไงเฟิร์น
เออ
เขาให้รอถามเจ้าตัวในวันนี้ก็น่าสื่อละ
เราถามเฟิร์นเลยเนี่ย
วันนี้เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่ถาม
จีบ
อยากเออ
ตลอดเลยเนี่ยเขาอยู่ต่อ
เออ
ที่ฝากตามตลอด
หน้าแล้วเราเป็นสักขีพยานได้
ไหนๆอยู่ตอนหน้า น้องนายก็ถามเองเลยเพราะอยู่คู่กันแล้ว
เออ ว่าเป็นแฟนกันไหม
เออ
เอ้ย <laughs> คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความ
เออ
หนูก็มัน
สัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆ
เออ
ผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น
เห็นเขาถ่ายลง TikTok
support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมาก
ว้าว
วันนี้คุณเฟิร์นเขินนะได้ยินจากหูเลยไม่ต้องมาฝากถามเราแล้ว
เออ
เออไม่ต้องผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดฮะ
บอกเฉยๆบอกเฉย
เขาบอกเหรอ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงพอเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำตอบให้ยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
ก็คือน้องนายยังไม่
อ่ะพี่ถามมา
ถาม
เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้ง
อ่า
เออ
คู่
อ่
อืม
ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอ
า
ซึ่ง เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างก็ตาม
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่า เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
อืม เฟิร์นเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมอะไร
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
พร้อมเลยจะเรียกมาเหรอ
สคริปต์จากไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่จะแบบเออเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องน
เราอยู่
คำถามมันต้อง
าย
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ขยายบ้าง
อ่า ขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใครมีใคร
ใช่ค่ะทูกับดีแท็กไม่ได้เลย
นี่ฟังฟังเมื่อกี้น้องนายพูดว่าอะไรนะลูก
เอ้ยเนี่ยกลับเข้ามาจะได้
ก็มีใครเขาตอบแล้วว่า True กับ dtac ไง
อ่าอ่ะแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
เออ มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เขาถามเธอค่ะ
เอออะถามฉันเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อ่า
อุ้ย มันอีกแล้ว
เป็นมานะ
พอแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่นักข่าวค่ะ
โอ้รวมทีมด้วยเหรอ
เออรวมทีม
รวมทีมขยี้เนี่ยวันนี้
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
ฉันยกพวกมาวันเนี้ย
อ่ะถามมา
เออ
พร้อม
เอาสิ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะ
อืม
อืมใช่
ก็พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
อืม moment หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะ
ที่ต่างคน
มัน
น้องนาย
ต่างฝ่ายบอกต่างเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็ มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออ เออหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงกระตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
เออ ดูน่ารักน่ารักหวานหวาน
ไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
อ่า เราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
เรียบร้อยเหรอ
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
เออจะบอกชอบไหมชอบไหม
แม่บ้านแม่เรือน
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
สนุกไหม
เออ
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไรอันนั้น
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะอยู่
เออ อ่า เออ
จริงๆ 2 ปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะว่าครัวทำแล้วครัวพังใช่ไหม
เออ เออ
แต่ปีนี้ได้กินปีนี้
ที่ไม่
ไม่
ปีนี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อย
ไม่
อุ๊ยแสดงว่าเรา
มากจริงๆ
เออ
จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
จำก็มีอะไรก็คุยกันตลอด
น้องนายกล้ากินเหรอฮะวันนั้น
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อร่อยมากจริงๆ
อ๋อ
เขารู้
รสชาติเป็นไงรีวิวรีวิว
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
มันมีมันติดหน้า
โอเคโอเคไม่มีอะไร
ทำไมไม่เห็นนะ
ต่อต่อ อันไหน
อ่ะต่อที่
ชื่อติด
ต่อลูก
นายลูก
หน้าเห็นแกะเลย
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพีแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็
เออ อ๋อ
น่ารักมากเลย
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่
จริง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ
อ๋อ
appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลา7
เออ
ชั่วโมงในการทำ
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าแครอทหมดไปทั้งสวนมา
เออเออ
ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะลูกแรกๆเสีย
เออ
เออ
เราเก็บ detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่ง
อืมใช่
อ่า
เป็นเค้กแครอท
อ่
อ่า
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็จะแบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
า เออ อ่า แล้วก็ทำ
แล้ว
แล้วก็ทาน
มา
เราไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
อืมอืมอืม
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
ก็เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
อ่า
เออแล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันที่5นี่ทำงาน
ไม่ว่าง
วันทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับแล้ว
อืม
ก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็
อ่า
ทำงาน เย็นวันนั้น
อ่า
นี่ก็น่ารักก็หาเวลาให้กันแล้วกัน
เอออุ้ยชมตลอดเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลยอ่ะตัวเล็กเลยอ่ะ
ใช่
เออนักข่าวเบ้ปากนะคะอินเสิร์ต
ข่าวเลยค่ะเออ
มีของขวัญให้เขาไหม
เออของขวัญต้องมี
<laughs> มีครับมีครับ
อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะคือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลย
เออ อุ้ยแต่ว่าให้หลายชิ้นเหรอคะน้องนาย
ให้ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่งฮะใช่
เออ
กองใหญ่นี่คืออะไร
กล่องเปล่า
ไม่ใช่กล่องเปล่า
ตกใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
เป็นกีตาร์ซื้อกีตาร์ให้
โอ้
โอ้
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราอะ
เออทำไมคุณเก็บรายละเอียดเยอะเยอะได้เยอะมาก
อย่า
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
กับเฟิร์นอืม เออเขาเขียนว่า
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
ไม่งั้นโพสต์แล้วกันพี่จะไปประกอบ
<laughs> เก็บไปดูกันดิ
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างนายนายพูด
ข่าว
รอ
มาเลย
โอ้โห
เขาก็สลักชื่อฮะ
อ่
อ่า
สลักชื่อให้
าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ใช่เป็นความทรงจำที่ดี
ทดลองเล่นยังไง
อะไรนะ
ทดลองเล่นยัง
วันที่27ครับบอกเลยรอดูครับ
เออ
อ่า
คอนเสิร์ตพี่แจ้ครับผมเอาขึ้น
อ๋
อ๋อคอนเสิร์ตพี่แจ๊
แน่นอน
อ
จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย
ใช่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 
งานใหญ่แล้ววะงานใหญ่แล้ว
อ่ะทำไม อ่ะล่ะ
เฟิร์นตกใจงาน
เก่งเก่งกิ
อ่ะเฟิร์น
ใหญ่แล้วนะ
เดสกาแล้ว
งานใหญ่แล้วนะ
อ่ะเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเพราะเห็นเขาเล่นทุกวันหรือไง
เออเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ยไม่เก่งไม่เก่งนี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
เออ อ่า
พอแล้ วก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอะ
เออ
ไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไปก็ไม่รู้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เผื่อผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็เที่ยว
ใช่ใช่
เออ
ถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่ก็ชอบดันเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
ถูกใจ เออ
หมายถึงกีตาร์
อุ้ย
สเปคเออ
ชอบกีตาร์
นี่มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบแล้วนายตอบเร็ว
ชงเอง
ชง
เร็วพี่รอ
นาย
เอง
อยู่
นายต้องตอบแล้ว
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
นายอย่าไปกลัว
คนแถวนี้บอกโอย
คันคันหัวคันหัว
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก ที่แบบว่า
เรื่องอวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday กันทุกปีอยู่แล้ว
ก็ต้อง Happy Birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละแต่เธอไม่บอก
มันต่างจากมั้ยมันต่างจากเมื่อก่อน Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้
เออ
Happy Birthday เกินเพื่อน
ฮะ
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดีซึ่งน่ารักมากๆแล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคนที่ใส่ใจคน
เออ
อ่ะงั้นอัปเดตกันหน่อย
มากๆเลย น่ารัก
เออ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์ที่สถานะขึ้นในมา step ไหนแล้ว
แฟนหรือยัง
จากที่เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น อ่า
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
ผม
อ่า
ยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าไม่ต้องจีบแล้วพอแล้ว
ขอนะ ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสา
ผู้ใหญ่ตกลง
ขอจีบเขาเรื่อยๆเองผม
อ่
เออ
เป็นคนอาสาเพราะรู้สึกว่า
า
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้จัดการมาเองละ
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็
อืม
ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะน้องนาย
น่ารัก ครับผม
อ่า
เฟิร์นแล้ว
เขาขอเป็นแฟนแล้ว
ทางเราแล้วแหละทาง
เฟิร์น
เออ
เราแล้วแหละ
ต่อหน้าสื่อเรา
เออ อะยังไง
มาจากเราแล้วมาจาก
ยังไง
เราแล้วตอนเนี้ย
yes or no
คำตอบเรามันจะต้องแบบ
คำตอบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
ถ้าเรียกแฟนเออเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลยค่ะ
มันต้องอย่างนี้
มันแน่นอนหรอกมัน
มันต้องอย่างนี้
มันแน่นอนมัน
แน่นอน
เออ
แน่นอน
มันแน่นอน
เนาะแต่ว่าการพูดคุยกันของนายคืออย่างที่น้องนายบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อย
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขา
อ่า
ๆอืม
คุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความสุข
เออ
พูดจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะมันก็ได้ดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
เราก็
ใช่
อ่า
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
<laughs>
อย่า insert นะคะ เวลาเขินก็พัก
ซูมชัดขนาดนั้นเลย
พยายามเก็บอาการอยู่นะเนี่ย
เวลา
น้ำพริกเธอถูกชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริง
จะแก้ซูมชัดเลย
มุมข้างนะ
เขินไหม
ไอ้หนีมาอยู่ฝั่งนี้หนีมาอยู่ฝั่งนี้
นี่เขินเหรอฮะนาย
เออนะ
ปกป้องผู้ชายตลอด
กลับมาแน่ ใบเฟิร์นกลับมานี่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
เออแหมปกป้องผู้ชาย
พอมันได้พูดอย่างนี้ไปแล้วเรารู้สึกโอเค
รู้สึกไงเมื่อกี้พิธีกรเขาบอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละเป็นคู่รักแห่งปี
เขาบอกว่าพี่จำบอกเป็นคู่รักแห่งปี
เป็นเวทีไปผู้ชม
จริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่าซึ่งการกระทำมันก็สำคัญนะครับ
อ่า เออหวานไหมฮะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ
หวาน
เออ
นั่นแหละครับ
ไปปะ
พัดดีไหมครับพัดดีไหมครับ
พัด
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมฮะ
สวยไหมคะขอดูหน่อย
ไม่ให้
<laughs>
อะยังไงจะบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราไหมคะ
เออที่ผู้ที่แบบว่า
คู่เราคือลุ้นกันมาตั้งนานตั้งแต่
เป็นคู่ที่แฟ
friend zone จนวันนี้ไม่เป็นแฟนแล้ว
น support มากเลย
ก็ขอบคุณ ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับ
ยกขามึงปะเนี่ย
ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็
อืม
ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ อ่าน้องไบร์ทค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่าโอเค
โอเค เรียบร้อยค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอไม่ขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชนทั้งคู่ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
รอยิ่งกว่า
อ่ะเดี๋ยว insert นิดนึง
ได้
insert กันลูก
อะไรรูปครับ
อ่ะ insert คู่ค่ะ insert คู่ หวานได้ไม่ติดนะ insert อ่ะ
แสงได้อยู่นะเนี่ย ขออนุญาตสื่อด้วยนิดนึงนะคะ